คำว่าติด BTS เฉยๆไปแล้ว
อืม
จ้ะ
ไม่ได้เรียกราคาแล้ว เพราะว่าทุกวันนี้คือเยอะมากๆไอ้เส้นศรีนครินทร์ก็ติดกันทั้งยวงแล้ว
รถไฟฟ้าไปหมด
เมื่อก่อนนี่นะมันต้องแบบมีโอ้ยตรงนี้ติด BTS นะราคานี้ถูกมาก
เออตอนนี้แม่งติด BTS ยาวไปยันแบบไกลมากแล้วอ่ะ
สมมติสมมติพี่เป็น dev จะสร้างคอนโด
อ่า อ่า
พี่บอกว่ารถไฟฟ้ามันกระจอกไปแล้วพี่จะ
อ่า
ทำอะไรเป็นจุดขาย
ทางด่วนพี่ว่าถ้าคอนโดแพงนะ ต้องติดพวกทางด่วน ทางขึ้นลงทางด่วน interstate ความหมายคือออกต่างจังหวัดง่าย เข้าในเมืองเร็ว เพราะว่าหนึ่งคือที่ดินเราจะไม่สูงมาก
ถ้าถ้าพูดแบบนี้ก็ยังมีก็บางนาได้ปะ
อารมณ์ประมาณนั้นแต่ไม่จำเป็นต้องติด
อ่า
BTS เพราะว่าคอนโดระดับ สิบ ล้านอ่ะ
คนก็ต้องมีรถ
คนไม่ค่อยนั่ง BTS แล้ว
อ่าคนมีรถอยู่แล้ว
หลายๆคนบอกนะ ว่าแบบ เฮ้ย อยู่อเมริกาเนี่ย คนที่อเมริกาเนี่ย คนฉลาดขึ้นรถสาธารณะ ใช่ แต่ไม่ใช่สำหรับที่ไทย มันยังไม่สุดในเรื่องของการเดินทาง เชื่อว่ายังไงคนก็ยังขับรถเป็นหลัก เพราะฉะนั้นคือถ้าถามพี่นะ พี่เป็น dev วันนี้นะ
เออ
พี่ไม่สร้างติด BTS แล้ว พี่จะสร้างให้ติด
เออ
interstate
อืม
แค่นั้น